น่าจะได้อยู่นะ
เออมันเงียบเลยอะ
นี่สิ มา เดี๋ยวปลด
พี่เน่งมันเงียบ
มาแล้ว แคบไปหน่อย ของมันไม่แคบก็ทำให้มันแคบ <laughs> โอ้ยติดเลยอยู่เลย อ้าวหลุด เครื่องชั่ว เวียงไปไหนไปหาป้าเลย <laughs> จะเวียงไปหาป้าเดี๋ยวป้าบอกไอ้หนู ป้าไม่เกี่ยว ยกมั่งนี้เบ็ดกุ้งอ่ะอย่ารอให้มันดึง นั่นนั่นนั่นเห็นไหม มันลากเข้าตอเห็นไหม นี่
ติดไหมครับ
ติดดิจะเหลือเลย
ติดกุ้งหรือติด
เบ็ดลุงเหน่งสามน้ำสักอย่าง
อุ้ยได้ด้วย
นี่เป็นไงเล่า เบ็ดลุงเหน่งสามน้ำสักอย่าง มันลากเข้าไปในตอไงแล้วมันไปติดตอเราก็ดึงดึงดึงไม่ยอมออก
นี่ไส้เดือนคาเลย ผมไม่ทำงานเลย
มันยกมันเบ็ดกุ้งอ่ะอย่าไปรอมันดึงเนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้ดึงแล้ว
เนี่ยเหรอ
อย่าไปรอมันเราต้องมันยก ยกเบาๆดิ มันไม่ใช่ปลานะ
ได้เยอะหรือยังคะ
เพิ่งจะได้4ตัวครับ
โอ้ยตั้งสี่ตัวนะ
อุ๊ยได้แล้วได้แล้ว มันเล่นได้แล้ว
กุ้งเหรอ
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้ว
อันนี้ไม่รู้อะไรเนี่ยแต่จะเป็นไม้กิ่งไม้อีกแล้ว
อ้าวอ้าว
นี่ไง กิ่งไม้จริงด้วย ดูดิ โอ้ยน้อยหน้า ได้กิ่งแค่กิ่งไม้เอง นี่เป็นไงไหม
ยกไม่ต่อนะยกแต่ได้
นั่นแหละมันยกมันเพราะว่ากุ้งไปรอให้มันตอดไม่ได้หรอก เพราะบางทีมันกินอยู่อ่ะ
โอ้ อุ้ย
ครั้งแรกในชีวิตแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ฮะ ตกเรือ
ไม่เอา
ว่าตกเรือนี่ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม ว่าออกมาเรือเนี่ย มานั่งตกในเรือแบบเนี้ย
ไม่เคยตก
ไม่เคย
แล้วไม่อยากตก เดี๋ยวเปียก ไว้
ไม่ใช่ตกแบบนั้นหมายถึงตกกุ้งในเรือเนี่ย
อ๋อครั้งแรกเลยเนี่ย
ครั้งแรกเลย ไม่ได้บอกให้ตกน้ำ
ไม่ได้ตกนะ
เห็นไหมเห็นไหมกิ่งไม้มันเยอะเนี่ยเห็นปะ เดาไม่น่าพลาด เนี่ยมันก็หักมาจากกิ่งใหญ่เนี่ย กิ่งไม้เพียบแถวนี้ ก็ต้องตกนะ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่ได้ เราต้องเสี่ยงกับ ติดตอติดไม้ขาดก็ต้องขาดไป ขาดแล้วก็ไปซื้อเข็มมา ดัดใหม่ ไม่ยาก ดึงแล้วคันเนี้ย กีกระดุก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 นั่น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 เห็นไหม
อุ้ยหลุด
ฮะ
โอ้
หลุด
หลุดตัวใหญ่เลย
พะโถตัวสวยด้วยนะ
นี่ใหญ่เลย
<laughs>
มันจะต้องอุ้ย มันจะต้องผ่อนหน่อย
ก็เรายกเร็วไปด้วยแล้ว <laughs> ดึงอย่างเดียวไง
โอ้ย
คือยังไม่รู้จังหวะก็อย่างนี้แหละ
ยัง
ฝึกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มันไปเอง นี่ได้ตัวนิด ปลาหรือกุ้งไม่รู้ หรือสวะวะไม่ดิ้นเลย เนี่ยดู <laughs> ตัวนี้
เกี่ยวกุ้ง
<laughs> น่ารักจริงๆเอาไหม
เอาไปเกี่ยวเดี๋ยวเอาไปเกี่ยวปลาดีกว่า
ไปตกปลา
เกี่ยวตกปลาดีกว่า เผื่อได้กระบงกระเบนกับเขา เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน
เอ้า
ไม่โดดหรอกมั้งเดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดขึ้น
วางงั้นน่ะ ไม่โดดหรอก มันจะตายอะดิ
เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดขึ้นเลย
มันดีกว่าตกบกอ่ะ แล้วเวลายกเนี่ยอย่าไปยกแบบปลาแล้วก็
เมื่อกี้ติดนั่นน่ะ
เนี่ย
ไม่รู้อยู่เอ้าอยู่
อยู่ไหม
ครับ โอ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
ระวังโดนข้างเรือหลุด เฮ้ยมีตัวดีไว้แถวนี้
มาลุ้น
แถวนี้มีตัวดีไหม
สู้โอ้ยมาแล้ว
ตัวสวยตัวสวย เดี๋ยวติดใจเดี๋ยวติดใจ
อ๋อมีรถแล้วด้วย
มีโอ้ทีนี้งานการไม่ต้องทำอ่ะเดี๋ยว
มาสบายเลยเดี๋ยวผมมา ทำงาน4 วันอยู่2 วันเดี๋ยวมาบ่อยเลย
<laughs>
มันหนีบเคยเข้าเนื้อเลือดไหมอะ
เคยต้องตัวใหญ่นะ แล้วมันหนีบเข้าซอกเล็บ
เนี่ยมันหนีบเนี่ย
ไอ้อย่างนั้นไม่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยมันหนีบเข้าซอกเล็บเนี่ยเป็นหน่องเลยนะปวด
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้อ้วนปักเลย
โอ้ ถ่ายคลิปไหม
ถ่ายอยู่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ทำอะไรไม่ถนัดเลยพ่อคุณเอ้ย โอ้โหทูเบลเลอร์เลย
ไอ้กดใหญ่ถือไหมถือไหม
กดใหญ่ เดี๋ยว
โอ้โห มา <laughs> จริงใหม่นี้
อ๋อได้มาได้หมายหมานเลยโอ้ยังใหญ่เลยปรากฏ
โอ้โห
ไหนเราเอามือไปเทียบดิแขนไปเทียบดิ
โอ้
โอ้เล็กกว่าแขนหน่อยเดียวเองโอ้นี่ก็แขนนี่ก็นักกล้ามเชียวแล้วมาเทียบกับปลาเล็กไปเลย
แขนใหญ่
แหม
โอเคครับ
<laughs> โอเคโอเคแกะปลดซะระวังนะระวังมันทิ่มนะ ทิ่มปวดมากเลย เฮ้ยกล้องก็ไม่ได้กด เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
เห็นเป้า
ใหญ่จังเลย
เห็นเป้า ว่าแต่ต้องใช้มือถือแทน <laughs> โอ้ย หนีบ
ใหญ่จัง
วันนี้ขนาดโดนมันหนีบยังร้องเลยเห็นไหม ถ้าคนไม่เคยนี่โอ้โห
ได้กลับไปให้ แม่แฟนดู
นี่
แม่คุยได้ทีนี้
สวยงาม
ไม่บอกเลยว่าได้
เอามาอีกตวงแล้วมาอีกตวงแล้วนี่ต่อเนื่อง
ไม่รอผมเลย
<laughs>
ผมไม่เห็นนะ
นี่ ไฟไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะ นี่เห็นไหมต่อเนื่องต่อเนื่อง
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าว่ารอบนี้อาจจะไม่ได้ละกลางคืน เดี๋ยวผมเอาไฟมาใหญ่ๆเลย เริ่มจะมา
เห็นไหมบินกันที่วัดเนี่ยยุงอ่ะ
แต่ปลาใหญ่มากเลยนะตรงเนี้ยผมยอมรับเลยว่าปลาตรงนี้ใหญ่
มาอีกแล้วมาอีกแล้วจะอยู่ไหมตัวไม่ใหญ่ไหม หลุดไหมไม่หลุด เนี่ยได้กุ้งแล้วเนี่ย เอ้า กุ้งล่อปลา
ผมว่าต้องเอาขึ้นมาเกี่ยวกุ้งตัวนึง
<laughs>
กันไว้ กันพวกปลาใหญ่กิน จำไม่ได้ว่าครั้งไหนผมเอาเห็ด
เอาแล้วใส่ไหนไว้อะกุ้งตัวนั้นอะ
ใส่ไปแล้วไม่
ใส่ไปแล้ว
ใส่
เดี๋ยวค่อยเก็บเอา ครับผม วันนี้ก็ คงจะได้พอกันแต่เพียงเท่านี้หอมปากหอมคอ ลุงเน่งก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะมืดแล้ว แบตมันก็ไม่ค่อยสว่าง <laughs> แบตมันไม่ค่อยสว่างไงก็เลย ต้องเลิกก่อน
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เช้า
ครับพรุ่งนี้เช้าค่อยเริ่มทำการ ทำคลิปใหม่ วันนี้พอแค่นี้ก่อน ขอขอบคุณที่ทุกๆท่านคอยติดตามรับชมกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันน้ำทะเลมันหนุนด้วยมันก็เลย การหาหมายตกกุ้งมันก็ลำบากหน่อย วันนี้ลุงเหน่งก็มาหมายใหม่ ใหม่คลิปเลย ก็เลยมาตกให้ดูกันเอาไว้คลิปหน้าค่อยชมกันใหม่เด้อคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินใช้ครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน บ๊ายบาย ไปเปิดดูแล้วถ่ายรูป
เปิด
เอาไฟนี้ไปส่อง มองไม่เห็น
อุ้ยเสียงมันดีด นะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
เปิดยังไง
เอาเปิดไม่เป็นอีก
กดข้างๆอ่ะ มันมีสองข้าง ตบมันสักทีดิ ตบให้มันมึน ไม่งั้นไม่ติด
มาแล้ว
ใช้ระบบเอเนียสัมผัส
อ่ะ
โอ้ได้เยอะอยู่นะ
ดูตัว
โอ้ตัวใหญ่โอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่เหรอ
นี่ขนาดไปตกแป๊บเดียวนะ
อืม
เห็นไหมลองมองเข้าไปข้างใน
โอ้ นี่ได้หลายตัวนี่ วิตามันแดงๆ 0 150ก็ได้
ถ่ายให้เขา
นี่ในปลา
15,000
นี่ตัวใหญ่ไหม อันนี้ใช้ม้ามหมูที่หมักเนี่ยดูดิ
เนี่ยปรากฏใหญ่ ใช้ม้ามหมัก บอกให้เอาม้ามหมัก
ใหญ่ไหม
มีไข่ด้วย
ตัวใหญ่มาก เนี่ยที่นี่บอกแม่ไว้ว่าทำปลาอะไรนะปลากดเป็นไหม บอกแม่พูดไปก็ไม่ได้หรอก
ก็มันวางเมนูไว้แล้วนะเขาห้ามพูดไม่ใช่เหรอ
ห้ามพูดแต่คนมันจะได้อะ
เขาห้ามพูดจริงๆนะ
มากับผมต้องได้ดิ
นั่นน่ะ